สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านครับ วันนี้พบกับช่อง tasoundrevo ผมเอายางเบรกมาทำนะครับ เพราะว่ามันคดแล้วมันวิ่งไป เกิน 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วเบรกมันสั่น ตัวนี้ ก็มาให้ทางร้าน ที่เดิมครับที่เดิมก็คือที่ซอย CK ยานยนต์เหมือนเดิมครับอันนี้เขากำลังทำ น่าจะแกะคู่หน้าอยู่นะครับเดี๋ยวผมทำคลิปคันนี้ก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้ก็มา อยู่ที่นี่นะครับก็ช่างก็กำลัง หาตำแหน่งของรถเพื่อที่จะยกนะครับ เพื่อที่จะยก ถ้าร้านนี้ล้างอาชีได้ผมล้างนะ เดี๋ยวเช็คผ้าเบรกให้ด้วยนะมันเหลือเยอะไหม เช็คให้ด้วย เพราะไม่แน่ใจรถมัน 70,000 กว่าโลแล้วอ่ะมัน ถึงกาลเวลาของมันหรือยัง หลักๆก็วิ่งกรุงเทพซะมากกว่า จะแปลกฮะล้อหลัง อันนี้ล้อหน้าผมเพิ่งถ่วงมานะครับล้อหลังก็มีแอบมีฟรีเล่นๆ <laughs> ฟรีทิ้งมั่งอะไรมั่ง นะครับ มีฟรีทิ้งมั่งอะไรมั่ง แล้วก็ถ่วงแล้วก็เติมลมให้ใหม่เลย นะครับ ไม่ใช่ว่าร้านนั้นไม่จบนะแต่ทีนี้คือผมสงสัยไงเบรกมันไม่ มันเอียงขึ้นคนละข้างวะ ทำไมฝั่งสองฝั่งเราไม่เท่ากันวะ ลงมาไหม <coughs> ดูดิ ผมต้องถ่วงใหม่4ล้อแล้วนะครับถ่วงใหม่หมดเลยครับ4ล้อ อ๋อถ่ายหม้อน้ำ เดี๋ยวดูคันตัวเองก่อน ดู อันนี้ อันนู้นทำอะไรบ้างอะไอ้ถ่ายหม้อน้ำเหรอ
สายมันเครื่อง
อ๋อ เห็นนี่ปล่อยน้ำทิ้งอยู่ไงเมื่อกี้
ไหนข้างไหน
ไอ้คันนู้นเหรอเห็นปล่อยน้ำทิ้งอยู่
ใหญ่เลย
เต็มระบบเลยใช่ไหมคันนั้น
ทุกอย่าง ทุกอย่าง ฝาหน้า
รู้เรื่อง
ฝาหน้าสายพานหน้าเครื่อง
โอ้สายพานหน้าเครื่องด้วย แล้วรีโวเนี่ยเปลี่ยนทุกๆกี่หมื่นโล ไปกี่แสน รีโวเนี่ยสายพานหน้าเครื่องอ่ะ ต้องดูไง เวลาเขาดู
ส่วนมากก็มองแตกก็ได้ มองแตกก็ถ้ามันเริ่มส่วนมาก ถ้าคนส่วนมากเริ่มล้างก็ นี่แล้ว เขาก็เปลี่ยนกัน
อ๋อเริ่มเปลี่ยนแล้ว ไหนๆก็ไหนๆก็เช็คให้ด้วยนะ เช็คให้ด้วยนะพอที่จะอันนี้ไหม เดี๋ยวจะสั่งครั้งเดียว ดูสิข้างหลัง ยังไง โอ้โห น้องหนิมเริ่มเผลอเลยครับไม่ได้ทำความสะอาด ไม่ได้ถอดนะครับต้องไปล้างนะเนี่ยล้างอัดฉีดใหม่ด้วย โอ้โห
ขี้เกลือ
ขี้เกลือ โอ้โห เรียบร้อย เรียบร้อยดี สี ต้องถอดยังไงตัวเนี้ย อ๋อบล็อกดูด ต้องหมุนด้วย เหมือนถอดยากเว้ย มันต้องใส่มันต้องหมุนกี่ล็อก
อ๋อ
หมุนกี่ล็อกมันมี สองล็อกใช่ไหม
อะไร
บล็อกเนี้ย ไอ้ถอดเนี้ย
ไม่ มันแค่นี่เฉยมันแค่ยัน ขอบ จานไว้
โอ้โห หนับจับใจ กระจายเลยฝุ่น สนิมมาเลย เหนียวหนับจับใจเลยเฟก จะไปดูฝั่งโน้น อันนี้ก็ต้องถอด2ล้อนะครับ ก็จะมีล็อก2ล็อก ล็อกคือ2ล็อกนะครับ ที่ว่ายัน แล้วเราก็ไขเข้าไปนะครับนั่นนะ ทุกคนเห็นนะครับนั่นนะ2ล็อก เห็นรูไหมฮะ เนี่ยรูตรงที่1เนี่ยรูนึงอันนั้นคือรูแรก ครับ รูที่2ก็คือรูนี้ ต้องถอดนะครับ อันนี้ก็รอเขามาถอด แล้วผมก็ได้มาเช็คช่วงล่างด้วย โอ้โห เละครับ ไม่ได้ล้างมานาน ต้องหาเวลาไปล้างนะครับ หาเวลาล้างให้สะอาด อยากหาร้านล้างช่วงล่างที่ดีๆนะครับ จะได้ รายละเอียดจะได้ดีนะครับ อันนี้ผมยังใช้ล้อเดิมอยู่นะครับ ล้อเดิมตัวนี้นะครับ ล้อเดิมอยู่ ผมจะถ่วงใหม่ทั้งหมดเลย4ล้อนะครับ4ล้อถ่วงใหม่หมดเลย ว่ามีอาการสั่นมีอะไรไหมนะครับ แต่ฝั่งนู้นน่ะจับใจเลยฮะจับใจ มีขี้เกลือด้วยมีสนิมด้วย นะครับ ฝั่งนี้ก็จะถอดคล้ายๆกับฝั่งนู้นนะครับวิธีการเดียวกันเป๊ะ นะครับแต่ว่าผมก็ขอดูว่าเป็นยังไงบ้างเนี้ยนะเป็นยังไงครับเบรกเราจะ เป็นตามที่คาดหรือเปล่านะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ดูว่าแมนนวลสิ อุ้ยทำไมฝั่งนี้ฝุ่นมันน้อยกว่าฝั่งนู้นนะ
5,000 โลเบรกหน้าหลังเฮ้ยเบรกหน้า
ฮะ
5,000 โลเข้ามาเช็คอีกรอบหนึ่ง 5,000 โลปลอดภัยถ้าเกินอย่าเกิน 5,000 โลนะ
ทำไม
มันจะหมด
ใกล้หมดแล้วเหรอทั้งสองข้างเลยไหม
มันยังไม่หมดหรอกแต่มันยังใช้ได้ 5,000 โลแต่มันก็อาจจะใช้ได้มากกว่านั้นแหละแต่ถ้าระยะปลอดภัยที่สุดก็คือ 5,000 โลควรมาตรวจอีกรอบ เพราะถ้าเกินกว่านี้ไม่แน่มันอาจจะหมดแล้วมันก็จะกลายเป็นยาง
เดี๋ยว ลองเช็คผ้าก่อนว่าอะไรยังไงลอง
ได้ผมเช็คให้แล้วดูให้แล้ว
อ๋อทั้งสองข้างเลยเหรอ
เมื่อกี้ ได้สองข้าง
5,000 โล โอเค5,000 โล อาหารละ คันโน้นก็
ไม่แถม เอาไปชาร์จ ได้
เนี่ยขยันขันแข็งครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับเดี๋ยว จบเพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวเจอกัน part ที่2ครับ